โอ้โห โอ้โห น้ำสวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้ค่ะทุกคนเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้บุ๋มไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft ให้ทุกคนดูแต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มจะมาสอนวิธีการทำให้ Minecraft เราภาพสวยขึ้นนะคะทุกคน หรือว่าเป็นการสอนลง shader นั่นเอง โอเคสำหรับวิธีการลงจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เย้โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการลง shader นะทุกคนขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องมีตัวเกม Minecraft ก่อนนะคะ ซึ่งนี่บุ๋มก็จะทำให้ดู แล้วก็ทำการเอ่อกด play ไปก่อนรอบนึงนะคะ ก็กด play ไปใช่ไหมพอมันสร้างตัวเกมเสร็จนะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยกากบาททิ้งก่อน โอเคไหมก็เดี๋ยวให้มันโหลดแป๊บนึงแล้วกันนะ <laughs> โอเค นี่ก็โหลดตัวเกมเสร็จแล้วก็กาทิ้งได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ เข้าไปที่ Google Chrome เสร็จแล้วก็ให้พิมพ์ไปว่า Optifine นะคะทุกคนนี่เลย ก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เล่นในคอมเท่านั้นนะ ถึงจะทำวิธีนี้ได้ โอเคไหม แล้วก็กดเข้าไปค่ะที่ Optifine แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดค่ะทุกคนปึ๊บรอแป๊บนึง แล้วก็กดที่ Preview Version นะคะ จากนั้นนะคะไปที่ตรงนี้ นี่ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ตัวนี้นะคะ แล้วก็กด Mirror ไป อ่า ก็รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยชึบมันก็จะดาวน์โหลดลงมาให้แบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน เอ่อ ก็กด keep ไว้แล้วกัน อ่ะฮะ เรียบร้อย อันนี้บุ๋มก็โหลดไปไว้ในดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการดับเบิลคลิกไปได้เลยนะคะ ก็กดโอเค จากนั้นก็กด install ไปเลยค่ะ ชึบ รอสักครู่นี่ขึ้นข้อความแบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ ทุกคนก็กดโอเคไป จากนั้นนะคะแล้วก็มาดาวน์โหลดตัว shader กันนะคะทุกคน ซึ่งตัวที่บุ๋มใช้ประจำเนี่ยก็จะเป็นชื่อว่า บี เอส แอล Shader นะคะ ตัวนี้เลย บี เอส แอล Shader ปึ๊บ คลิกเข้ามา แล้วก็มาที่เว็บแรกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากดไปอย่างนี้ก่อน ที่จริงมันมี shader อีกมากมายเลยนะคะ ทุกคนที่เราสามารถเลือกเล่นได้ เนี่ยน้องบุ๋มจะลองเปิดเข้าไปให้ดู เอ่อ เว็บที่บุ๋มเข้ามาประจำเนี่ยก็จะเป็นเว็บไหนเนี่ย <laughs> จำไม่ได้บุ๋มเข้าแบบเว็บมั่วมากเลย อ่า สมมติวันนี้ใช่ไหมบุ๋มก็จะชอบดาวน์โหลดตัวนี้นะคะ Silder อีกตัวหนึ่งมันเป็น shader ที่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นตัวที่บุ๋มเคยชอบใช้ แต่ทุกวันนี้บุ๋มใช้ตัวนี้ บี เอส แอล นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะคะทุกคน มันก็จะมีสองอันก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ห้า พี สอง พี สอง มันน่าจะเป็นแบบว่าตัวไอ้นั่นปะ ตัวแบบ preview ปะทุกคน แต่เราไม่รู้เราเอานี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> อันล่าสุดไปก่อน แม่ก็โหลดไปทั้งสองอันก็ได้นะ แบบแป๊บนึงรอก่อน ก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะคะ อือฮึได้มาแล้วหนึ่งอันเดี๋ยวบุ๋มโหลดนี้ไปแล้วกัน จะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ <laughs> โหลดมาเลยโหลดมาเลย แล้วก็เดี๋ยวเราโหลดตัว Silder มาด้วยแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวโหลดให้ทุกคนดูเลยนะ ตัว Silder เนี่ยบุ๋มก็จะใช้เป็น เวอร์ชันที่บุ๋มใช้อีกพวกนึงมันไม่มีอ่ะ ต้องกดเข้ามาที่นี่แหละ มาดูแบบว่าตัว Official ของมันนะคะ ว่ามีเวอร์ชันไหนบ้างให้เราดาวน์โหลดอ่า เฮ้ยมีเว็บไซต์ของมันด้วย นี่ไงคะทุกคนบุ๋มหาเจอแล้ว เว็บไซต์ของ Silder บุ๋มว่าอยู่ ตัวที่บุ๋มเคยใช้บ่อยๆในการอัดคลิปบุ๋มก็จะใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ กว่าๆนะคะ นี่เลย ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะคะ ทุกคนก็บุ๋มจะชอบใช้เป็นเวอร์ชัน High แล้วก็เอ่อ Extreme นะคะ ซึ่งถ้าหากใครคอมแบบว่าไม่แรงมากก็ใช้เป็น Light ก็ลงได้แล้วนะคะ มันก็จะไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่ เดี๋ยวดูเวอร์ชันล่าสุดหน่อยดีกว่า คือมันไปไกลถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย นี่ใช่ไหม March สองพันยี่สิบ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ลองดาวน์โหลดมาดูแล้วกันบุ๋มไม่ได้เข้ามาติดตามของ Silder นานแล้วนะคะ โอ้อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเค <laughs> ขออนุญาตโหลดมาให้หมดเลยแล้วกัน ลงทีเดียวให้คุ้มไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็รอสักครู่นะคะ ให้มันแบบไอ้นี่ก่อน อ่าแล้วอย่าไปกดอะไรนะ มันเป็นโฆษณานะคะ ทุกคนอาจจะโดนไวรัสได้ ก็กด skip ไปนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยจ้า โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ได้แล้วนะ ต่อไปอันนี้ แล้วก็อันนี้ โอ้โห ถ้าแบบนี้ก็กด skip นะคะทุกคน แล้วก็กากบาทอันเดิมทิ้ง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ shader ของเรามาเรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวนะอะไร <laughs> เอามาให้หมด โอเค ตอนนี้เราก็ได้ shader มาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ลงตัว Optifine เสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปนะคะ เราก็จะเอา shader ไปใส่ โดยวิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะทุกคน ขั้นแรกก็คือให้เราเข้าไปที่ Minecraft ก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกเป็นเวอร์ชันนี้ก่อน โอเค จากนั้นก็กด play ไปหนึ่งรอบนะให้มันดาวน์โหลดตัวเกมก่อน นี่ค่ะทุกคนเข้ามาที่ Option นะคะ มาเช็คดูไปที่ Video Setting นะคะ แล้วก็ Shader นี่ ถ้ามีแบบนี้แสดงว่าเราลง Optifine เสร็จสิ้นแล้วนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วแสดงว่าเข้าเล่นเกมได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่มี Shader ใช่ไหมก็ให้เราพิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data นะคะทุกคน app data เปอร์เซ็นต์แล้วก็กดนี้เข้าไป จากนั้นก็เข้าไปที่ Minecraft นะคะ แล้วก็หาคำว่า shader pack นะคะ ทุกคนนี่เลย ตัวนี้เลย ถ้าหากใครไม่มีก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้เลยนะคะ ก็กดดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็ลากไฟล์นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ นี่เลย เป็นไฟล์ zip ทั้งหมด เอาไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน จากนั้นก็มาดูตรงนี้ ให้เราเข้าไปที่ Option นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Video Setting มาที่ Shader นะคะ นี่เลย Shader ของเราก็จะปรากฏตรงนี้แล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนบุ๋มจะลองใส่ Shader ทุกคนดูกันนะคะ ว่าได้จริงๆหรือเปล่า บุ๋มก็จะลองเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ อือฮึก็ดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็กด done ไปนะคะ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ซึ่งเดี๋ยวบุ๋มจะมาสอนวิธีการทำให้โลกมันเป็นแบบ clear land ยังไงนะคะ แบบว่าไม่มีพวก monster หรือว่าเป็นโลกเรียบๆยังไงนะคะ ทุกคนที่มันไม่มี monster ไม่มีอะไรทั้งนั้น ยกเว้นแบบว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็ให้เราไปที่ create new folder นะคะ นี่คือวิธีการสร้างโลกที่ทุกคนสงสัยนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็ไปที่ Creative แล้วก็มาที่ More World Option นะคะ จากนั้นก็เลือกตรงนี้ค่ะ เป็นอันนี้นะ แล้วก็กด Create World นะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้โลกแบบนี้มาแล้วนะคะ ซึ่งยังไม่หมดนะคะ ก็ให้เรากดออกมาก่อน แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ Option นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ Difficulty นะคะ เป็นเอ่อ เป็นอันนี้นะคะทุกคน โอเค จากนั้นก็กด done ไปค่ะ แค่นี้ก็จะไม่มี monster แล้วค่ะทุกคน โอ้โห shader แล้วก็สวยงามมากเลย แต่บุ๋มขอออกนิดนึง <laughs> อันนี้ก็แค่โลกธรรมดา เดี๋ยวเรามาสร้างโลกแบบปกติที่เราใช้กันดีกว่านะฮะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็น shader หน้าตาประมาณนี้เลย ซึ่งอาจจะดูเบลอๆนิดนึง ไม่เห็นเหมือนของพี่บุ๋มเล่นเลยใช่ไหมแล้วก็มีวิธีการตั้งค่าทุกคน ก็แค่กดออกไปแป๊บนึง แล้วก็ไปที่ Option นะคะ จากนั้นไปที่ Video Setting Shader นะคะ ต่อไปนะคะก็ให้เรามาที่ Shader Option นะคะ แล้วก็ไปที่ Post Process นะคะ ตรงนี้แล้วก็ Motion Blur กด Off ไป Bloom กด Off ไปนะคะ โอเค Lens Flare นี่บุ๋มไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหม นี่ไงเห็นไหม พอเราเอา bloom ออกมันก็จะแบบไม่เบลอแล้วนะคะทุกคน นี่งอแล้วของบุ๋มมันสีสดกว่านี้ใช่ไหมบุ๋มมีวิธีการตั้งค่าก็คือบุ๋มมาที่ Option นะคะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะทุกคนมาตรงนี้ใช่ไหมต่อไปนะคะ ก็เข้าไปที่ Post Process เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่ Color Grading and Tone Map อะไรสักอย่างนี้แหละ อืม แล้วก็มาที่คำว่า Saturation นะคะ ก็ให้เราเพิ่มไปนิดหน่อย อ่าฮะ สมมุติว่าเอาสักประมาณนี้ อืม เอ่อ white balance ก็อาจจะเพิ่มนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็กด done ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมสีมันก็จะเข้มขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วบุ๋มไม่ได้ใช้เทคนิคนี้แต่ว่าบุ๋มเอามาแชร์ให้ทุกคนรู้ไว้นะคะ คือจริงๆแล้วบุ๋มใช้วิธีการตั้งค่าในโปรแกรมอัดคลิปนะคะ แต่ว่าในเกมเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันไงทุกคนนี่เลยเหมือนกันเป๊ะเลย มันก็จะสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเวลาดูน้ำดูนะ เฮ้ย บ้าน่ะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลอง shader อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ปกติเกิดมาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แฮะ เป็นลังโจรค่ะทุกคนหวัดดี <laughs> มาเดี๋ยวบุ๋มลอง shader ตัวอื่นบ้างดีกว่า เรามาลองตัวนี้สิ อ่ะ ตัวนี้ โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ทั้งโลก หมุนได้ โอ้ my god เวียนหัวแย่เลย <laughs> เปลี่ยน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 เดี๋ยวบุ๋มใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดลองดูนะคะ ทาดา โอ้ my god เฮ้ย เพิ่งรู้ว่า Silder อัปเดตใหม่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ ดูแสงพระอาทิตย์ อุ้ยน้ำ เฮ้ย บุ๋มหา shader ที่มีน้ำแบบนี้นานมาก บุ๋มเพิ่งรู้ว่า Silder มันอัปเดตแล้วมันเป็นแบบนี้ โอ้ my god น้ำฟ้าฟ้านี่มันสวยมากเลยทุกคน แต่ว่ามันก็ส่วนตัวบุ๋มชอบ บี เอส แอล มากกว่า แต่ว่าอันนี้มันสมจริงนะคะ ทุกคนดูสิ โอ้โห โอ้โห น้ำสวยมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลองดูหน่อยแล้วกัน ยังมีอีกอันนึงค่ะ อันนี้ อ๋อ เวลาหมุนไปมันก็จะ smooth นะคะทุกคนดู โอเค แล้วก็จะหาลองเป็น Extreme ว้าว ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ โอ้แต่ว่าใต้น้ำเนี่ยบุ๋มขอให้ บี เอส แอล เพราะว่า บี เอส แอล มันดูแบบสว่างมากกว่าแล้วก็ใสกว่านะคะ แต่อันนี้มันก็สมจริงกว่าไง โอ้เป็น shader ที่สวยมากเลย โอ้โห สงสัยต้องกลับมาใช้แล้วค่ะทุกคน <laughs> เพราะน้ำน้ำมันสวยมาก เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนอีกรอบนึงแล้วกัน ลองเป็นตัวที่บุ๋มบอกว่าบุ๋มชอบใช้นะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ ซึ่งตัวนี้หลายๆคนโหลดมาแล้วว่า เอ้ยทำไมมันไม่เห็นของพี่บุ๋มเลยใช่ไหม บุ๋มใช้วิธีการตั้งค่านะคะ ก็คือเข้าไป shader เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ shader option นะคะ แล้วจากนั้นก็มาที่ bloom แล้วก็กด off ไปค่ะ เนี่ย แค่นี้ค่ะ เห็นไหมมันก็จะเหมือน shader ที่บุ๋มใช้แบบอัดคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการลง shader นะคะ <laughs> มันอาจจะ bug นิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้า นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค หาย bug ละ <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการลง shader ง่ายๆใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง นะคะ ถ้าหากใครทำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้ จิ้ว